สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับจีนอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ได้แวะเข้ามานานเลย เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้คือยุ่งมากเรียนเยอะ ก็เลยแบบไม่ได้มีเวลาเข้ามาทำคลิปอะไรเลย ตอนนี้ก็ค่อนข้างว่างขึ้นแล้ว เพราะว่าคณะยังปิดอยู่ ก็เลยแวะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูกัน อย่างในวันนี้นะคะ จินก็จะมาแชร์วิธีการที่จินใช้ในการจัดตารางชีวิตตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบวันสอบ วันส่งงาน หรือว่านัดคนไข้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอื่นๆ ว่าจินใช้แบบวิธีอะไรในการจัดตารางชีวิตตัวเองเนาะ ให้มันแบบเป็นระเบียบ <laughs> มั้ง ก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ ก็ไปฟังเลย อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็คือจะต้องเริ่ม list ก่อนว่าเรามีอะไรต้องทำบ้าง แบบหมายถึงว่า deadline ต่างๆ ก็คือ
เช่นแบบ deadline วันสอบ deadline ส่งงาน หรือว่าวันไหนนะจะมีกิจกรรมอะไรที่เราต้องทำหรือว่ามีนัดงานกลุ่มคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย
เราก็คือ list ใส่กระดาษลงมาทั้งหมดเลย เพื่อที่เราจะได้ดูว่าแบบดูเป็นภาพรวมคร่าวๆว่าตอนเนี้ยเรามีงานอะไรอยู่ในมือบ้าง อืม อ่ะอย่างของเราเนี่ยเราก็จะเริ่ม list จากวันสอบก่อน อย่างเช่นของเราเนี่ยมีสอบวันที่ สิบเจ็ด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ก็จะเขียนลงไป แล้วพองานสอบหมดปุ๊บ เราก็ไล่มาที่เป็น deadline ต่างๆ ที่อาจารย์สั่งงานเอาไว้ ก็จะมีตามนี้ หนึ่ง สอง สาม งาน แล้วก็จะมีงาน present อีกหนึ่ง โอเค ก็จดลงไปทั้งหมด โดยที่ตรงนี้เนี่ยเราอย่าลืมเขียนวันที่ลงไปด้วย เราจะได้เรียงลำดับความสำคัญถูกว่างานไหนต้องมาก่อนหลัง พอเรา list ตรงนี้ครบหมดแล้วเนี่ย ก็ไป step ต่อไปได้ พอเมื่อกี้เรา list ใส่กระดาษเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาลงตารางกัน ซึ่งตารางเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสองแอปพลิเคชันด้วยกัน ก็คือจะเป็น Google Calendar กับ Digital Planner ซึ่งใครจะใช้แค่ตัวเดียวก็ได้ แต่อย่างเราเนี่ยเราใช้สองอัน เพราะว่า Google Calendar เนี่ยเราไว้เพื่อแบบดูเป็นภาพรวมของอีเวนต์ทั้งหมดที่เรามีว่า โอเค เดือนนี้เรามีทั้งหมดแบบ สี่ห้า อีเวนต์ที่เราต้องทำนะ ส่วนใน Digital Planner เนี่ยเราจะไว้ใช้แบบลงรายละเอียดซะมากกว่า เรามาเริ่มกันที่ Google Calendar ก่อน ก็คือที่เราใช้แอปนี้เนี่ย เพราะว่ามันสะดวกด้วย คือมันเป็นแอปที่อยู่บน Google มันอยู่บนอินเทอร์เน็ตถูกปะ เพราะฉะนั้นมันจะลิงก์กับทุกเครื่องที่เรามีแอปพลิเคชันนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือ iPad เพราะฉะนั้นถ้าแบบว่าเราแบบเคย plan ไว้ใน iPad แต่ตอนนั้นเราไม่มี iPad อยู่กับตัว เราก็สามารถเปิดในมือถือเราดูได้ แบบดูภาพรวมคร่าวๆอย่างที่บอกไปว่า โอเค เดี๋ยวจะมีสอบวันนู้นวันนี้นะ อะไรเงี้ย ซึ่งเราชอบตรงที่มันแบบใส่วันที่ใส่เวลาของอีเวนต์นั้นๆได้ โดยที่แบบมันแยกสีได้ด้วย แล้วมันก็ยังตั้ง reminder ให้เตือนเราได้อีกแบบก่อนอีเวนต์นั้น สามสิบ นาทีอะไรเงี้ย จริงๆมันสามารถใส่รายละเอียดของตารางงานตรงโน้ตข้างล่างได้ด้วย แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราแบบจะใช้แอปนี้แค่คร่าวๆเท่านั้น หลังจากที่เราลงกิจกรรมคร่าวๆ เพื่อให้เรามองเห็นภาพรวมไปแล้วใน Google Calendar เมื่อกี้ เราก็จะมาลงใน Digital Planner กันต่อ ซึ่ง Planner ตรงเนี้ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เป็น Digital Planner ก็ได้นะ ใครสะดวกที่จะแบบจดลงสมุดก็ ก็โอเค แต่อย่างเราเนี่ยเราไม่แบบเป็นคนที่ไม่ได้พกสมุดอีกเล่มนึงเพิ่มอะ ก็คือแบบใช้แค่ iPad เราก็เลยใช้เป็น Digital Planner ก็สะดวกกว่า พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาลงรายละเอียดกันมากขึ้นละ ก็คือเริ่มจาก list งานต่างๆที่เมื่อกี้เรา list ลงไปใน Google Calendar ลงมาเหมือนเดิม โดยที่สีปากกาก็คือจะแตกต่างกันไปในแต่ละอีเวนต์ อย่างเช่นวันสอบของเราเนี่ยก็จะใช้สีแดง แต่ว่าเป็นปากกาหัวใหญ่ ส่วน deadline ก็จะใช้สีแดงเหมือนกัน แต่เป็นปากกาหัวเล็ก ให้มันแบบสะดุดตาว่าวันนี้เออต้องส่งงานนะ วันนี้มีสอบนะ ส่วนตารางเรียนอะไรเงี้ยก็คือใส่ลงไปเหมือนกัน ใส่ลงไปให้หมด ไม่ว่าจะเป็นนัดทำงานกลุ่มกับเพื่อนก็คือแบบใส่ลงไปเหมือนกัน เพราะว่าตารางเนี้ยที่เราจะทำอ่ะคือต้องการความละเอียดมากๆแล้ว ส่วนงานอะไรที่รู้ว่าต้องทำในเดือนนี้แต่ยังไม่รู้วันที่แน่ชัดอะก็คือเราจะจดโน้ตไปข้างบนเป็น reminder ว่าแบบโอเคห้ามลืมทำนะ โอเคพอเราลงไอ้ตารางเมื่อกี้ของเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นภาพรวมมากขึ้นแล้วว่าวันไหนเราว่างบ้างว่างเช้าว่างบ่ายหรือว่าไม่ว่างทั้งวันเลยว่างแค่ตอนเย็นอย่างเงี้ยเราจะได้เหมือนกับว่า เห็นภาพรวมของมันแล้วก็รู้ว่าเราควรจะเหมือน ลงตารางอ่านหนังสือของเรายังไงให้มันเหมาะสมกับวันนั้นๆ ซึ่งวิธีที่เราใช้ในการ plan ก็คือวิธีการ plan ย้อนหลังจาก deadline ฟังแล้วมันอาจจะงงๆใช่ปะเดี๋ยวลองไปฟังตัวอย่างแล้วอาจจะเข้าใจมากขึ้น ถ้าสมมุติว่าเป็นของเราในวันสอบแล้วก็ต้องมาคิดแล้วว่าก่อนสอบปกติเราทำอะไรบ้าง ก็คือจะมีแบบ
ทำข้อสอบเก่าแล้วก็ก่อนทำข้อสอบเก่าเราก็จะต้องอ่านเนื้อหาทั้งหมดก่อนเป็นการทวน แล้วก่อนที่เราจะทวนได้เราก็ต้องเรียนก่อนถูกไหมเรียนคลิปย้อนไม่ว่าจะกี่คลิปก็ว่าไป และทีเนี้ย
เราก็ลงไปตามนั้นแล้วก็ลงย้อนไปเรื่อยๆ โดยที่อย่าลืมว่าต้อง based on ความเป็นจริงและเอาที่แบบไม่ overload จนเกินไป อย่างของเราเนี่ยปกติแล้วถ้าให้เราประเมินตัวเองเราก็จะใช้เวลาในการทำข้อสอบเก่าประมาณครึ่งวัน ถ้าเป็นอ่านทวนเนี่ยเราก็จะใช้เวลาหนึ่งวันถึงหนึ่งวันครึ่ง หรืออาจจะสองวันก็มีแล้วแต่ว่าเนื้อหาเยอะน้อยแค่ไหน แล้วก็ถ้าเป็นการเรียนกี่คลิปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยวันหนึ่งอะถ้าเราว่างทั้งวันเราจะเรียนได้แค่ประมาณแบบ สามถึงสี่ ชั่วโมง เท่านั้นเราก็จะไม่ plan ให้มากไปมากกว่านี้ เนี่ยแล้วพอเราเริ่มทำเสร็จไปหนึ่งอีเวนต์แล้วเนี่ยเราก็จะมาไล่ทำแบบเนี้ยทุกๆอีเวนต์ของเราที่มีผสมผสมปรับปรับกันไปในแต่ละวันตามความเหมาะสม แล้วพอ plan เสร็จเนี่ยก็ต้องทวนอีกทีว่าที่เรา plan อะมันถูกต้องแล้วแล้วเราทำได้จริงใช่ไหม แล้วถ้าแบบคิดว่าโอเคแล้วก็คือเป็นอันเสร็จ ซึ่งเวลาเรา plan เนี่ยปกติแล้วเราจะ plan แบบละเอียดละเอียดเลยอะแค่แบบทีละเดือนทีละเดือน แล้วพอเราเสร็จเดือนนั้นปุ๊บเราก็จะกลับมาดูตัวเองนะว่าไอ้ที่เรา plan ไปเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าแบบมันเบาไปไหมหรือว่ามันหนักไปแล้วเราก็จะมาปรับในเดือนถัดไป แล้วก็ข้อสำคัญอีกข้อนึงของการ plan แบบนี้ก็คืออย่าลืมเผื่อวันว่างเอาไว้เผื่อมีเหตุสุดวิสัยต่างๆที่แบบทำให้เราทำ plan วันนั้นไม่ได้เราจำเป็นที่จะต้องเลื่อนของ plan วันนั้นมาอีกวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งนั้นที่หมายถึงก็คือวันที่ว่างหรือว่าวันที่แบบเบากว่าปกติ อืมเพื่อที่จะเหมือนกับว่าชดเชย plan ของเราให้มันแบบทันตามเดิมอะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีวันนั้นใช่ปะแล้ว ไอ้วันแรกของเราเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีอะไรฉุกเฉินเข้ามาทำให้เราทำแบบอ่านหนังสือในวันนั้นไม่ได้แล้วก็จะต้องแบบเอาไปอัดในวันอื่นที่มันแบบเออวันอื่นมันก็แน่นแล้วถูกปะเออมันก็จะยิ่งทำให้ overload เพิ่มขึ้นไปอีกอืม แต่วันว่างที่ให้ไว้อะก็ไม่ได้แปลว่าเราจะแบบผัดวันประกันพรุ่งได้นะเข้าใจปะเออมันแบบ <tsk> คือตรงนั้นน่ะขอสงวนไว้เพื่อแบบเหตุฉุกเฉินจริงๆ แล้วถ้าสมมติว่ามันไม่มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นก็ถือซะว่าวันนั้นน่ะเป็นวันเบาๆวันพักวันสบายไป อืม ส่วนตัวคิดว่าข้อดีของการ plan แบบเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในวันนั้นมันไม่แน่นเกินอะมันจะเหลือเวลาไปทำอย่างอื่นต่อหรือไม่ก็ถ้าสมมติว่าวันนั้นน่ะรู้สึกว่าแบบโอเคทำตาม plan เสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่เหนื่อยเลยก็สามารถเอา plan ของพรุ่งเนี้ยมาทำในวันนี้ได้เพื่อที่แบบพรุ่งนี้เราจะได้สบายอะไรเงี้ย แต่ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรา plan เบาอะเราก็จะต้องใช้เวลามากขึ้นในการที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นเข้าใจใช่ปะเออ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบถ้าเรา plan แล้วอะ ควรทำตาม plan นี้ให้ได้นะเพราะว่า ไม่งั้นมันจะแบบเราจะ plan ทำไมเสียเวลาเปล่าๆเพราะแบบ การ plan หนึ่งครั้งเนี่ยเราใช้เวลานานพอสมควรนะเพราะว่าเราไม่ได้มีอีเวนต์เดียวในชีวิตถูกปะ อย่างของเราเนี่ยเราใช้เวลา plan เนี้ยประมาณแบบเป็นชั่วโมงเลยกว่าที่จะได้ plan ที่มันเหมาะสมแล้วแบบ คิดว่าแบบเราสามารถทำได้จริงๆ ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่เหมือนกับว่าเราลองผิดลองถูกขึ้นมาเองอะแต่ว่าก็ใช้มานานแล้วนะและรู้สึกว่ามัน work เลยเอามาแบ่งปันให้ทุกๆคนได้ ลองเอาไปปรับใช้กันดู ก็วิธีการ plan ของเราก็คือมีเท่านี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปไม่มากก็น้อยแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะแปะภาพ plan ของเราที่เราแบบ plan เดือนนี้เสร็จเอาไว้ให้ทุกคนดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรา plan ออกมาเป็นยังไง ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้ายังไงมีใครสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไปข้างล่างได้เดี๋ยวก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีไอเดียเนี่ยอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย